สวัสดีจ้า มื้อนี้มื้อนี้จะพามาทำลาบปลาดุกใส่หนังหมูจ้า ปลาดุกจ้าย่างแล้วแล้วก็ฟากเอาก้างออกให้หมดเลยจ้า หนังหมูจ้าลวกแล้วก็ซอย หอมรวมจ้า เจียวกระเทียม ตะไคร้หอมแดง กระเทียมจ้า ผงปรุงรสกับเกลือ พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำปลาแดก น้ำปลาจ้า ตะไคร้ตะไคร้จ้า กระเทียมหอมแดง เทียมเจียวจ้า เสร็จแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกันแซ่บๆจ้า สวัสดีจ้า ทำง่ายๆจ้ารวดเร็วทันใจ